พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่37เรื่องพระพุทธบิดานิพพานในการต่อมาขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่นักูตาคารศาลาป่ามหาวัน ใกล้กรุงเวสาลีทรงทราบว่าพระเจ้าสุโธธนะพระพุทธบิดาประชวรหนักอาศัยที่ทรงเพียบพร้อมด้วยกตัญญูกตาเวทิตาธรรมจึงเสด็จไปก,กรุงกบิลพัทเพื่อเยี่ยมพุทธบิดาพร้อมด้วยพระสาวกเป็นจํานวนมากทรงบําเพ็ญปิตุปทานธรรมถวายการพยาบาลตามพุทธวิสัยพระเจ้าสุโธธนะได้รับการบีบคั้นจากอาพาธกล้าเกิดทุกขเวทนายิ่งนัก มีพระอาการทุรนทุรายหมดสติพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกพระหัตต์ตั้งพระเถยทิ่ฐานกิตบำบัดโรคาพาดแล้วทรงลูบลงที่พระเศียรพระเจ้าสุทโธนะขณะนั้นอาพาธที่พระเศียรก็ทุเลาลงด้วยพระพุทธบารมีพระนันทเถระยกพระหัตต์ลูบที่พระหัตต์เบื้องขวาอาพาธกล้าข้างขวาก็ทุเลาลงพระอานนท์ยกหัตต์ลูบที่พระหัตต์เบื้องซ้าย อาพาธกล้าเบื้องซ้ายก็ทุเลาลงสามเณรราหุนยกหัดรูปที่พระปิสดางอาพาธกล้าที่พระปิสดางก็ทุเลาลงพระเจ้าสุทโธนะทรงสำราญพระวรากายคลายจากทุกขเวทนาอันสาหัสเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งถวายบังคมพระบรมศาสดาด้วยความซาบซึง้งในกตัญยุตตาที่ทรงเสด็จมาอนุเคราะห์ในสมัยใกล้จะสวรรคต พระพุทธองค์ทรงสแสดงอนิจจตาที่ทำสูตรโปรดพระพุทธบิดาว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ทำทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งพระณิพาน พระพุทธบิดาทรงเจริญวิปัสนาตามกระแสพระธรรมเทศนาทรงบรรลุพระอรหัต์พร้อมกับปฏิสัมพิธาพระารชาเกิดปีติสมนัตทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ผู้เจริญโยมได้พ้นจากเครื่องผูกคือสงสารแล้วชีวิตของโยมเหลือน้อยโยมจากนิพพานในวันนี้พระเจ้าสุโธธนะทรงพิจารณาเห็นพระชนมายุของพระองค์ถึงการอวสานเพียงนี้จึงทูลลาพระบรมศาสดา ลาพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสิ้นแล้วเสด็จนิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานบนพระแทน่นบรรทมภายใต้สวตชฉัตรนั่นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปารภธรรมสังเวทโอวาทพิสุทั้งหลายว่าดพวกเธอจงดูพระพุทธบิดามรณธรรมมิได้ละเว้นต่อพระองค์เลยสัตว์ทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดามีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้พวกเธอ อย่าได้พากันประมาทเลยชินนามหานิฐานหน้า210-215กล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอำานยการพระศพในฐานะที่โปรง่งเป็นพระโอรสและเป็นพระญาติผู้ใหญ่โปรดให้พระมหากัะสปเีระรไปตรวจสถานที่ปริสานกิตกาทานเพื่อถวายเพลิงพระศพพระพุทธบิดาโปรดให้พระสารีบุตร จัดถวายน้ำสงฆ์พระศพตามคติยราชประเพณีอัญเชิญพระศพไปบริสถานนาิตกาทานอย่างสมพระเกียรติพระมหากษัตริย์เท้าสกเทวราชแวดล้อมด้วยมูเทวดาทรงกระทำประทักษิณกิตกาทานพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับไฟแจ้วมณีจากพระหัตของเท้าสกเพื่อถวายเพลิงพระศพพระบรมศาสดาทรงเป็นประธานจุดเพลิงถวายพระศพพระพุทธบิดาพระประยุรญาต และมหาชนทั้งหลายต่างพากันโศกเศร้าพิล่าบร่ำไห้ปริจเวชนาการพระบรมศาสดาตรัสอนิจจตาที่ธรรมสูตรซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อระง,งับความเศร้าโศกแห่งมหาชนมีผู้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากพระประยุรญาตทั้งหกแควนต่างประชุมกันบำเพ็ญกุศลมหาทานณน,นครของตนอุทิศถวายแด่พระเจ้าสุทโธทนะด้วยความเคารพและความอาลัยอย่างยิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกษุได้เสด็จไปยังสถานที่พระประยุรญาตินิมนต์ไว้ทุกแห่งทรงอนุโมทนาแล้วทรงภาสิทว่าเหล่าชนที่มีปัญญาพึ่งถวายทานในทักกินายบ,บุคคลเพื่ออุทิศให้แก่เหล่าญาติด้วยความกตัญญูการเศร้าโศกหาสำเร็จประโยชน์แก่าญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่ ขุทกนิกายสุตตนิบาตสัมมาปริภาชนิยสูตรหน้า339กล่าวว่าขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นิโครธารามนั้นเหล่าสากยะและโลกิยะที่ตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งแม่น้ำโรฮินีวิวาทกันเรื่องแย่งน้ำเข้านาพระราชาทั้งสองฝ่ายยกพลมาประเชิญหน้ากันเช่นกับสงครามพระพุทธองค์ทรงทราบได้เสด็จไปห้ามแล้วตรัส อตตะทันธสูตรว่าภัยได้เข้ามาถึงพวกเราแล้วเพราะความวิวาทกันเช่นนี้เหมือนปลาในแอ่งน้ําน้อยที่ต่อสู้กันด้วยตันหาและทิฐิแล้วตรัสพันธนชาดกทุทุพายชาดกและเลกตุกิกะชาดกเพื่อระง,งับการวิวาทตรัสโรคขธรรมชาดกและวัตกะชาดกให้สองฝ่ายเกิดความสามัคคีพร้อมเพรียงกันอุปมาด้วยเรื่องของนกกระจาบความว่าเมื่อนกทั้งหลาย มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันย่อมพาตาขายไปได้แต่เมื่อใดนกเหล่านั้นทะเลาะก,กันภายจากการติดตาขายของนายพรานย่อมเกิดขึ้นพวกเธอจงทำกิเลสให้เหือดแห้งพึงเป็นผู้มีสติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเพื่อกำจัดทุลีทั้งหลายอยากอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขสืบไปกษัตริย์เหล่านั้นได้สดับพระธรรมเทศนาแล้วเกิดธรรมสังเวชพากันทิ้งอาวุธ ยืนนมัศก,การพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวกันว่าหากพระบรมศาสดาไม่เสด็จมาพวกเราก็จะฆ่าฟันซึ่งกันและกันจนเลือดไหลนองเป็นแม่น้ํากษัตริย์ทั้งสองพระนครจึงถวายราชกุมารฝ่ายละ250องค์ให้บรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทารุ่งขึ้นแต่วันนั้น พระบรมศาสดามีภิกษุราชกุมารเหล่านั้นตามเสด็จเที่ยวบินทบาดไปในพระนครทั้งสองพระพุทธองค์ทรงทราบถึงความกระสันใคร่จะศึกของราชกุมารเหล่านั้นจึงพาภิกษุทั้งหมดไปยังภูเขาเหิมพา,านทรงชี้ให้เห็นความงดงามของสถานที่อันน่ารื่นรมของภูเขานั้นด้วยอนุภาพของพระองค์ขณะนั้นนางนกดุวาสวยงามสองตัวคาบท่อนไม้ที่ปลายทั้งสองข้าง ให้นกสามีเกาะอยู่ตรงกลางบินผ่านมาพิกษุเหล่านั้นอัศจรรย์ใจยิ่งนักจึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ตรัสกุณาราชาดกทรงชี้เห็นโทษของมาตุคามเมื่อจบสัจจกถาความกระสันในมาตุคามของภิกูุเหล่านั้นสงบลงรูปที่บวชก่อนได้บรรลุอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันตามลำดับไม่มีปุถุชนหรือพระอรหันกรูปเดียวจากนั้นพระพุทธองค์ทรงพาภิกษุเหล่านั้น กลับไปยังป่ามหาวันทรงแสดงธรรมแก่พิสุเหล่านั้นอีกเพื่อประโยชน์แก่มากเบื้องสูงขึ้นไปพระพิสุเหล่านั้นเจริญวิปัสนาได้บรรลุพระอรหันต์ในวันนั้นนั่นเองเทวดาทั้งหลายทราบว่าพระบรมศาสดาประทับอยู่หน้าป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัทพร้อมด้วยภิกษุ500รอรูปล้วนเป็นพระอรหันต,ต่างพากันมาเฝ้ากล่าวว่าวันนี้เป็นมหาสมัยในป่าใหญ่ พวกเราจะไปประชุมกันเพื่อเห็นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ผู้ชนะมารแล้วพระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าพระภพมและเทวดาทั้งหลายมาประชุมกันเช่นนั้นจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใดที่มีแล้วในอดีตกาลหรือที่จะมีมาในอนาคต,ตกาลเหล่าเทวดาทั้งหลายจะมีการประชุมกันเพื่อเห็นพระบรมศาสดาเหมือนเทวดาทั้งหลาย มาประชุมกันเพื่อเห็นเราในบัดนี้แล้วทรงสแสดงมหาสมัยสูตรจบพระธรรมเทศนาเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมากผลมากมาย